อืมก็อืมก็สวัสดีวัยรุ่นมาเก๊าทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง เรื่องอะไรนี่แหละนะครับนะ แต่ก็อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆครับ วันนี้ผมสองร้อยซับแล้ว ก็จะไม่มีสองร้อยซับนี้ได้ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ แล้วก็เป็นมีกลุ่มสำคัญกลุ่มหนึ่งเลยนะครับ คือกลุ่ม ที่มีชื่อว่ากลุ่มชมรมผู้ไม่ชอบเกมไม่มีประตู .exe นะก็เป็นกลุ่มที่สำคัญสำหรับหนึ่งของผมเลยแหละเออ นะ พอ subscribe ส่วนหนึ่งก็มาจากกลุ่มนั้นด้วย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ และอย่างคลิปที่ผมพูดถึงเรื่อง Free Fire ใช่ไอคลิปนั้นอะผม ผมพูดความเป็นกลางทุกอย่างนะ คือคนในกลุ่มก็เข้าใจผมนะ เพราะว่าผมพูดเป็นกลางผมไม่ได้เข้าข้างเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับผมอ่าก็อย่าดราม่ากันนะติ่ง Free Fire อะไรก็ตามอย่าดราม่านะครับผมขออะไรครับนะ อ่า วันนี้เราก็ไม่มาทำอะไรครับ เราก็แค่เข้ามาดูกลุ่มชมรมคนไม่ชอบเกมไม่มีประตู .exe นะครับ แล้วก็มาดูกลุ่มของ ติ่ง Free Fire เออนะนะครับผมอ่าเราเข้าไปดูกันเลย โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากลุ่มก่อน แล้วก็มานั่งดูกันนะครับ อันนี้วันนี้ไม่ได้มาแขวะเกมอะไรทั้งสิ้นนะครับ เรามานั่งดูขำๆนะเอออย่าดราม่านะ ถือว่าผมขอนะ อย่าดราม่านะครับนะ ฟรีควาย <laughs> เฮ้ยพอพอพออย่าขำอย่าขำ <laughs> ซี จี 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 ไปแล้วนะครับหนึ่งนะครับอ่า อะไรนี่ แค่ตัดต่อทำเล่นๆไม่หรอวะไม่ได้เข้าข้างนะอีชั้นงง Free Fire Endgame นะครับเป็นรูปนะครับตัดต่อเลียนเลียนแบบแบบไอ Avenger Endgame นะเออ อันนี้ผมว่าถามว่าผิดไหม ถ้าตัดต่อขำๆมันมุมมองมันมองได้สองมุมมองจะว่าผิดก็ได้จะว่าไม่ผิดมันก็ไม่เชิงนะครับ จะผิดก็ไม่เชิงจะไม่ผิดก็ไม่เชิงนะเพราะว่าอันนี้เขาอาจจะตัดต่อขำๆนะครับ ตัดต่อขำๆนะน่าจะตัดต่อขำๆแหละอันเนี้ยนะ อาจจะผิดที่ไปก๊อปไอเดียจาก Avenger Endgame มากับเอ่อ อะไรอ่ะแล้วก็ เออแค่นั้นแหละแต่ว่าไม่ผิดก็เพราะว่าเราตัดต่อขำๆนะครับไม่ได้มีเจตนาจะสร้างรายได้มันก็เหมือนทำมีมอะแต่ว่าอันนี้บางคนอาจจะไม่ชอบหรือไม่ตลกด้วยแค่นั้นแหละครับอ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็มึงพิมพ์ Free Fire จะให้อยู่ข้างบนสุดมั้ง <laughs> เอาคุณพิมพ์ Free Fire มันจะไปอยู่ข้างล่างได้ไงล่ะปะโถโอ้จบแล้ว เล่น พับจี อยู่แล้วมีผู้หญิงเดินมาเธอถามว่าเล่น Free Fire อยู่หรอ <laughs> อะไรเนี่ย ว่าฟีฟ่าฟีฟาฟีฟา ฟีลบคุณหมายถึงเกมอะไรฟีฟา ฟีฟ่าฟีฟ่านี่เหรอที่ผมเล่นอยู่อ๋อไม่ใช่นะครับอ่ะ ผมก็นึกว่าฟีฟาเอ้ยฟีฟานะครับผมก็นึกว่าฟีฟ่านะแต่ ในนี้คือฟีฟานะ ไม่รู้ทำปั่นหรือว่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยแล้ว พับจี ก๊อปหนังเขาทำไม เอิ่มเอ่อ คือคุณคุณไม่รู้นะ ถ้าทำปั่นผมก็ก็ไม่ได้ว่าเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดรอติ่ง Free Fire มาดิ้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดแบบตั้งใจทำอย่างนี้จริงคือ มึงรู้จักเขาว่าเขาจับมือกันทางด้านลิขสิทธิ์หรือเปล่าครับนะ อันนี้คือฝากถึงติ่ง Free Fire ที่ไม่รู้ภาษีภาษาเลยเลยนะ อ่า โอเค โอเค อะไรเนี่ย ผู้เล่น พับจี เหมือนปัญญาแทกกับกู <laughs> ก๊อปภาพจากเน็ต อะไรเนี่ย เยสเยสไหนไหนเข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดู อู้อู้อู้แม่งอยู่โดนลิขสิทธิ์นะฮะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เป็นสีสันนะครับ โปร Free Fire ไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่าอะไรเนี่ย ปั่น Free Fire แนะนำไปแจกโปร พับจี นะครับ อะไรอ๋อ อ๋อ หากท่านใดปั่นพวก Free Fire นะไปแจกโปร พับจี นะครับ ล็อกไฟล์ password ไฟล์มั่วๆให้มันเสียเวลาเล่นๆนะครับ ไฟล์ก็ไม่ใช่โปรจริงนะครับ อ๋อ รอติ่ง Free Fire มาดูไง <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นกลุ่ม ซี จี จี หนึ่ง นะครับ เป็นโปร พับจี เออ ก็มีกลุ่มชมรมคนไม่ถูกกับเกมไม่มีประตู สมาชิกของเกมชมรมคนไม่ถูกกับเกมไม่มีประตู .exe ก็เข้าไปปั่นนะครับ เช่นเคยนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าจะหยุดทะเลาะกันเมื่อไหร่นะ อ่ะทุกคนจำได้ว่าไอ้โพสต์ที่ไอ้โพสต์ที่มีคนโพสต์ว่า เอ่อ อะไรวะ ถ้าครบหนึ่งล้านเมตรจะเลิกเล่น Free Fire นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าเจ้าของโพสต์อยู่ไหนนะ ผมจำได้ชื่อชื่อเฟซเขาไม่ได้ว่าเขาชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อแต่ผมจำช่องช่องชื่อช่อง YouTube มันได้ว่ามันชื่ออะไรวะ อ่า YouTube เอ้ย ไม่ต้องดิ เดี๋ยว ผมผมจำได้ผมจำชื่อ YouTube มันได้นะ Baby อะไรเนี่ย Baby เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นี่ไง เออ เดี๋ยวไปดูเฟซก่อน นี่ก็เป็นช่องของ Baby เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นะครับ ก็คนที่บอกว่าอะไรวะ อ่า จะเลิกเล่น Free Fire ถาวรนะ ก็เขาก็ทำตามสัญญานะครับนะ โอเค โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าชื่อเฟซเขาชื่ออะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อ นี่ไง ชัยดม โอเค search ก่อน search โอเค ก็เขาก็ทำตามสัญญานะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกผู้ชายที่ดีเลย เออ ก็ subscribe กันด้วยนะ ก็อันผมฝากไว้เลยแล้วกันอ่ะ ก็ถือเป็นการโปรโมทให้นะครับ คิดไงกับคลิปนี้ครับ อะไรเนี่ย อ๋อ จุดจบของเกม Free Fire จะโดนปิดจริงเหรอ นะครับ ก็ ไหนไหนไหนผมขอดูคอมเมนต์ก่อน ก็ไม่ดราม่านะครับ ผมจะไม่ดราม่าเหมือนว่าไปเข้าข้างอะไรทั้งสิ้นนะ ลิงก์หน่อยครับ อ่า ไม่ ผมยังไม่เข้าไปดูแล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าไปดู เข้าไปดูทีหลังแล้วกันนะครับ ข่าวแกหาว่าแน่นี่ครับ เป็นช่องหนึ่งที่อัปเดตวงการ อ่า โอเค ช่วงนี้หายผลโอเคครับ อ่า Garena มี backup ดี เพราะทาง Tencent คอยสนับสนุนหนุนหลังอยู่ ก็เผื่อใครไม่รู้เพราะทาง Garena มีแนว back หลังก็คือ Tencent นะครับ เป็นผู้สนับสนุนที่ดีของ Garena มาเลยนะครับ อ่า ผมให้เพื่อนลองทดสอบระบบเกม World of Tank Hack แต่ สามถึงห้า บัญชีบัญชีหายครับ อ่า เรามาเข้าดูทำไมครับ ดูตังค์สิครับท่านผู้ชม โอ้โห เกิน เกินด้วยดิ แล้วเผื่อใครไม่รู้ครับ World of Tank เนี่ย ต่อให้เป็นบนมือถือกับ พี ซี นะครับ มีระบบแบนที่โคตรดีนะครับ เผื่อใครไม่รู้นะ เป็นระบบแบบแบนหมายเลข ถ้า พี ซี จะแบนหมายเลขเมนบอร์ดเลยครับ ก็แบนแบน ไอ พี เครื่อง แบนเมนหมายเลขเครื่องอ่ะ เออ ส่วนมือถือก็จะรู้สึกจะแบนหมายเลขเครื่องเหมือนกันนะครับนะ เผื่อใครไม่รู้นะ เผื่อใครอยากลองดีไปเล่นโปรเกม World of Tank เออ ไม่สนับสนุนให้เด็กเล่นโปรนะครับ <laughs> โอ้พารูปนี้อ่ะเอาจริง <laughs> ฟรีควาย เกมปัญญาอ่อนที่สุดในโลก <laughs> โอ้ไม่อยากขำเลย เดี๋ยวเข้าไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มครัวหลีแล้วคือกลุ่ม ซี จี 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 หนึ่ง นะครับ อ่า เข้ามาดูนะ เข้ามาดู ก็ไม่อยากแนะนำให้เด็กมาทะเลาะกันมากนะครับ ก็มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยอะเอาจริง มันเหมือนเป็นเรื่องแบบไร้สาระนะครับ เป็นเรื่องการเหยียดเกมนะ เป็น เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอะเออ ถึงเกมเขาอาจจะก๊อปแค่ไหน แต่ยังไง เราก็ไม่ควรไปด่าเขาเนาะ อืม ก็ไม่อยากให้คนมาทะเลาะกันนะครับ นี่เป็นกลุ่ม Official ของแท้นะครับ กลุ่ม Official ของแท้ต้องตัวนี้นะครับ ในกลุ่มนี้แหละ เพราะกลุ่ม เอส ซี จี อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่ปะ ใช่ปะ น่าจะใช่แหละ เออ ผมจำสโลแกนอันนี้ได้นะครับ ห้ามแชร์ สิบแปด บวกเข้ากลุ่ม เออ ผมจำอันนี้ได้ โอเค โอเค เข้ามาดูกลุ่มขั้วหลีของกลุ่มชมรมคนไม่ชอบเกมไม่มีประตู .exe นะ นะครับ เราเข้ามาดูเฉยๆ <laughs> Free Fire End Game <laughs> โดน โดน ไปฟ้องมาเวลเหรอ ก็เกิน This game copy you This game very famous in Thailand Thank this use for business not for joke It's legal นะครับ ก็หมายความว่าเขาใช้ในทางเชิงธุรกิจนะครับ อ่ะ <laughs> กูบอกแล้วเกมนี้แม่งกาก กูไม่เห็นเกมแล้วแม่งดีอะไรเลย <laughs> ดักครับ ดัก คนเล่น Free Fire ที่ติ่ง อ่ะ ผมขอพูดเลย เป็นติ่ง Free Fire ดีๆ ผมเคยเจอนะ ติ่ง Free Fire ดีๆ แบบยอมรับได้อะ เออ ก็ยอมรับได้นะครับ ก็ยอมรับความจริงได้อะเออ ถึง สองหมื่นเมนผมจะขอโทษชาว Free Fire ด่า โอ้ย ตาย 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 โอ้ย อันนี้มันแรงเกินนะ อันนี้มันแรงเกิน อย่าไปด่าเขาอย่างนั้นนะครับ สักตัว <laughs> อยู่ได้กูกลายเป็นสกอยอะไรชิบหาย เฮ้ยเฮ้ย ใครมันแชร์หนังอะไรเนี่ย เฮ้ย แมวแมว ดูไร้สาระกว่าไอ้กลุ่มชมรมคนไม่ถูกกับเกมไม่มีประตู .exe นะ มันดูไร้สาระกว่า เอาจริงกลุ่ม ซี จี จี หนึ่ง อะ ถ้าดูถ้าอยากได้สาระมากกว่านี้ก็ต้องเข้ากลุ่ม ซี จี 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 ที่เป็น Official นะครับผมก็ยังอยู่ตอนเนี้ยเออ ผมก็ไม่ได้อคติเลยกับเขาหรอกนะ มันก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนี่แหละเออ ความ toxic สมาชิกที่แบบ toxic อ่ะกลุ่มนี้เอาจริง แทบไม่มีนะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยมากเลยครับน้อยเอาจริง ก็มันก็จะมีแต่พวกเข้ามาปั่นแค่นั้นแหละ ความแบบ เอ่อแต่ถ้ากูเทียบไปดูกลุ่ม ซี จี จี หนึ่งอ่ะพวกปั่นสมาชิกเยอะหนึ่งแสนใช่ไหม แต่ว่าเราพวกปั่นก็จะเยอะด้วยกลุ่มนั้นอ่ะเออ toxic กลุ่มนั้นผมว่าดู toxic มากกว่านะ สมาชิกสมัยถึงสมาชิกบางคนบางคนนะบางคน คนที่ดีก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เออ โอ้พอแล้วนะครับนะ ก็ <coughs> ก็ฝากบอกเหมือนเดิมนะครับว่าอย่าเหยียดอย่าทะเลาะกันเลยนะครับ เลิกทะเลาะกันเถอะครับเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่มาควรมานั่งทะเลาะอะไรกันเลยนะครับ ก็ <coughs> ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับสองร้อย sub นะครับ ก็สอบขอบคุณจริงๆนะครับสองร้อย sub เนี่ยก็สำหรับคนอื่นอาจจะไม่เยอะนะ แต่สำหรับผมคือมันเป็นจำนวน ผู้คนมันไม่ใช่จำนวนตัวเลขก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ โอ้ยน้ำตาจะไหล โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไร แนวไหนก็คอมเมนต์มาว่าด้วยนะครับ ไปครับ โจโจจุ๊บจุ๊บ